ได้เวลาทำอาหารเพิ่มเลือดเพิ่มสตามิน่ากันหน่อย จุดไฟ ย่างเนื้อ ย่างเนื้อ แล้วก็ย่างเนื้อ ที่เต็มย่างเนื้ออย่างเดียวเลย มีอะไรใหม่ๆให้เราคราฟไหมขอดูหน่อยนะฮะหรือว่าอันนี้ถ้าเราทำเพิ่มอีกเราก็จะได้กระเป๋าอีกใบหรือเปล่า เขาจะยอมให้เราทำเพิ่มไหมล่ะ อันนี้ใบเรือนะครับ ทำได้เลยนี่หว่าใบเรือ ขาดแค่เชือก อุ้ยเดี๋ยว ยกเลิกก่อน ต้องไปทำที่เรือ กินก่อนต้องกินก่อน เอ๊ะ ยังไม่สุกอยู่ดีอ่ะงั้นผมวิ่งไปที่เรือนะฮะ ทำใบเรือเว้ย มีอะไรดีๆแม่แต่ถ้าเกิดว่าผมมีขวานนะ ต้นไม้พวกนี้นี่หมดครับรับรองว่าหมดแน่นอน มาสร้างใบเรือกันเถอะวิอันนี้อะไรบ้างแล้วเนี่ย Repair part of your boat นะฮะ เอาไปซ่อม เรือ นี่ไงฟึบ เอาเลยเหรอเอาสิ ฟึบเป็นไง เรือเหมือนจะเป็นเรือใหญ่ๆนะฮะ แต่มันเท่าเดิมครับมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นซะหน่อย เฮ้ยเราทำอันนี้เพิ่มได้ไหม ไม่ได้วางได้อันเดียว ผมลองขับเรือไปตรงนู้นไหม ฟืบกระเด็น ขึ้นสิ ตอนนี้มันต้านลมเหรอ เอานี้ลง แล้วก็คลิกขวาค้างไว้ อ๋อมันก็คือหมุนไปเรือแค่นั้นเอง ก็สรุปว่าพายผมใช้ไม่ได้ละ พายมีไว้บังคับทิศทางเฉยๆ โธ่จะไปถึงไหมเนี่ย เฮ้ยแต่เร็วแฮะ เออเร็วอยู่ หมุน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  มันไปไม่ได้ บังคับยากจัง อย่านะ อย่าชนก้อนหินนะ ถึงแล้วเฟ้ย หุบใบเรือ พอใช้ยากกว่าเดิมไปอีก เก็บ พอแล้ว ทีนี้ เราจะกลับบ้านของเรา ปึ๊บ นี่ ปีน บังคับเรือ ทีนี้มันถอยหลังไม่ได้แล้วใช่ไหม มีใบเรือแล้ว นี่เลย ใช้ลมนะฮะ ใช้แรงลม ไง เฮ้ย มีเกาะตรงนั้นด้วยนี่ว่า เฮ้ย เกาะนั้นน่าสนใจ เดี๋ยวผมขอกลับไปเกาะเดิมก่อนแล้วกัน ไปดูประตูมิติของเรานะฮะ โอ้โห ลมแรงมาก โอ้โห ลมแรงซะจนต้องเซฟเลย โอ้โห เดี๋ยว หมุนดีๆ หมุนดีๆ เท่ว่ะ ฉากนี้อย่างเท่ ไง โอ้โห ไปต่อ ไปต่อ ลมอย่าเพิ่งหมด สไลด์ข้างไป สไลด์ข้างครับ สไลด์ข้าง หมูนี่มันเกิดเรื่อยๆนะ แต่ ต้นไม้นี่ไม่ยอมเกิด พังหรือยังเนี่ย วิผลไม้ว่ะ เห็นไหม มีใครเห็นไหม ไม่มีนะ แอบ ตายซะ ลูกหมู3ตัว ข้าคือ หมาจิ้งจอก ตัวเล็กไม่ให้เนื้อเลยแฮะ ได้เวลาขุด รูกระต่ายละทุกคน ผมจะต้องจัดการเจ้ารูกระต่ายต่างๆนะ เก็บก้อนหินกัน อุ้ย ต้องกินแล้วแหละ ตอนนี้ เบอร์รี่ เบอร์รี่ไปก่อน เบอร์รี่ไปก่อน เอ้ย แน่นอน นี่ มีเห็ดไหมเห็ดเตยอย่างนะฮะ อุ้ยยังอยู่กับตัวเล็กนี่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ไปไหนวะ กระต่ายลงหลุมไปแล้วเหรอ ขุดสิครับ ขุดแล้วรูหายด้วย นี่ตัวใหญ่ เยี่ยม โอ้โหวิ่งไกลมาก เฮ้ยผิดทางผิดทาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ปิวปิว โอ้โหแลกครับแลกงานนี้มีแลก โอ้ย spear ผมเกือบพังอ่ะ spear เกือบตี โอ้โหฆ่าตั้งกี่ตัวเพิ่งได้เนื้อชิ้นเดียว เสียงอะไรวะ ไอตัวเล็กมา แตกเลย spear หมด เนี่ยตัวเล็กมันยังได้เนื้อดูดีมีประโยชน์นี่ ไปย่างเนื้อดีกว่าครับ ผมไม่มีสติ๊กอ่ะผมต้องทำกระโจมก่อน เอ๊ะหรือว่ามันไม่ต้องทำวะ นี่ไงเหตุเกิด จากความเหงา เอาวะ จุดไฟสิ ย่างเนื้อได้ครับโดยที่ ไม่ต้องใส่กระโจมนะ จุดไฟ กระโจมมันมีไว้เหมือนกับขยายให้มันตากหนังนะฮะ ขึ้นมาดูตรงนี้กันดีกว่า อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะว้าแย่จัง ไปลองเรือดีกว่าครับ ฟึบ ฟึบ นี่ขึ้นไปเลย มาไปตามลมอีกแล้วโอ้โห ชนไหมเนี่ยอุ้ยเกลือ คราวนี้เราจะไปเกาะใหม่นะฮะเหมือนจะใหญ่พอๆกับเกาะนี้หรือเปล่า นี่เลย ซึ่งมีอะไรโขดหินอะไรก็ไม่รู้ฮะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยลมมันมาจากทางไหนวะทางนู้นใช่ไหม ขับลำบากจัง เฮ้ยอย่างนี้ดูเร็วว่ะ ไม่ดูเร็วเร็วมาก ไง หมุนใบเรือให้มันแบบ เพิ่มความเร็วได้ วิมีขวดวิเต็มเลย3ขวดเลย ดูหน่อยสิมีอะไรข้างใน วิชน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  เอ้า พังแล้วมั้งน่ะ จอดรุนแรงซะเหลือเกิน ซีชาร์ด นี่ก็ซีชาร์ด โอ้โหซีชาร์ดล้วนๆไม่มีอะไรแหละ กลางใบเรือวิเกาะนั้นน่าสนใจ โอ้โห เมาคลื่นสุดๆ โคตรเมาคลื่นเมาทะเลเลยฮะ กดแผนที่ดูเนี่ย ตรงนี้แหละที่จุดที่เราจะต้องมานะ เพราะเรา ได้รับแผนที่ เขาบอกมานะฮะ ให้มาที่นี่มีสมบัติหรือมีอะไรนะ เป็นกากบาท เมื่อเกมโจรสลัดหรือยังไงเนี่ย หาสมบัติ อาจจะมีสัตว์ใหญ่หรือตัวอะไรที่แบบดูร้ายอยู่นะฮะ ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ยเฮ้ยไปเรื่อยก่อน เกยตื้นอีกแล้วเนี่ย หาสติ๊กก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมไม่มีหอกอ่ะ เฮ้ยต้องมีคนอยู่แน่เลย ดูดิ มันเป็นเหมือนที่อยู่อาศัยวะ โอ้โห มีไอ้ตัวนั้น2ตัว มีอยู่2ตัวเลย วิค้อนทำได้แล้วนี่ไง แต่ก่อนอื่นต้องทำหอกก่อนฮะ เสร็จแล้วก็ทำค้อนฮะ เยี่ยม แล้วเราก็มาดูกันว่าเม็ดเนี่ย จาก33ลูก มันจะแตกออกมาเป็นกี่ลูก เหลือ32อ๋อกลายเป็นอันนี้1ลูก แล้วไง อ๋อ มันก็จะกลายเป็นหนังสติ๊กที่โหดขึ้น แม่นขึ้น เฮ้ย ดีแฮะ เก็บเยอะๆ ทำเยอะๆเลย บอกเลยว่าวันนี้ ล่าสัตว์ใหญ่ได้2ตัวแน่ๆ เก็บทรัพยากรก่อนฮะ อ๋อนี่อะไรอ่ะ ให้ขุด วิ่งไงสมบัติที่เราตามหา เปิดสิ Blessing Unlock Night Stalker Bow ธนู ยังไม่เห็นเลยโบ Unlock แล้วอยู่ไหน มาสองตัวเลยเหรอ ต้องหา ที่ปลอดภัย ผมยังทำก้อนหินไม่เสร็จเลยอ่ะ โอเค40ละ2สแต็ก ต้องทำ ดูซิว่าแรงขึ้นแค่ไหนนะฮะ จัดไป30อัน นี่ชุดใหญ่เลย มีเห็ดกินด้วย กินเห็ดก่อน แล้วก็ขึ้นบนนี้ เราจะได้ต่อสู้ได้ อ้าว ไปไหนวะ นี่ เวียง อุ้ย มันกระจาย ของดีนี่หว่า มันเป็นแบบกระจายครับ ไง งงอะดิ จะสู้ไหมล่ะ สู้ก็ขึ้นมานะ ไง กิ่งไม้มีอีก ผมไปเก็บกิ่งไม้ก่อน รีบเก็บ มันจะได้ เผื่อมันสปอนวันละ1ครั้งนะฮะ กิ่งไม้ของหายาก อุ้ย เกี้ยวกาด เกี้ยวกาด เดี๋ยว ถอยก่อน หายไปไหนตัวหนึ่ง นี่ยังอยู่เหรอ โดน2ตัวเลย ฟึ่ม วิพัง หนังสติ๊กเตก เอาไงดี ต้องการเชือก โดนอีก เต็มเต็ม ไม่เอาไม่เอา อุ้ยโดนเต็มเต็มเลย ตรงนี้ไม่เหมาะ ตรงนี้ไม่เหมาะที่จะสู้ฮะ ขึ้นหินดีกว่า หายไปไหนตัวหนึ่งแล้ว พลาด เสียงมันดังจัง เฮ้ย ไอตัวนั้นหลับเฉยเลยอะ อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวไอตัวนี้ก็หลับด้วยนะ เฮ้ย ผมมีหินเยอะนี่ว่า ทำดิ อ้าวนอนเลย นอนโดนจิ้มก้นนะ พูดเลยว่านอนโดนจิ้มก้นแน่นอน ชาร์จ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 เหวี่ยงครับ เมื่อไหร่จะตาย ถามจริง ยาควิดนั่นไงโดนเลยกู เกือบตาย ควิด ที่มีแค่ครั้งเดียว ฟื้ส 4 ชิ้นครบเลยนะ อ๋อ มีเกาะนั้นอีกเกาะหนึ่งนี่หว่า ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะทุกคน กด M สิ มันไม่อยู่ในแผนที่เฟ้ย ไปไหมล่ะ อาจจะเป็นเกาะสุดท้ายในโซนนี้นะฮะ ที่ เราต้องไปสำรวจนะฮะ จัดไป ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเกาะยังไงเนาะ ยอดแหลมเยอะซะเหลือเกิน ไม่มีสติ๊กด้วยแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยดีกว่าฮะ ต้องก้มดูปะการังฮะ เดี๋ยวไปชนอีก เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยว เฮ้ย พื้นอะไรเนี่ย วิ่งได้ด้วย เอาว่ะ มีอะไรอยู่ที่นี่ อุ๊ย ทำสะพานได้ด้วย สะพานไฮดรอลิก ทำไมฉากเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้โห ฉากอย่างสวย นี่อะ สะพานอะไรอีก อุ้ย สะพานไปฝั่งนู้น ขึ้นตรงๆก็ไม่ได้ ต้องยึกยักซะด้วย นี่ โอ้โห อย่างสวย ใหญ่โต อันนี้อันที่3นี่ไง เซฟเกมให้เรียบร้อยเลย อุ้ย ถึงแล้ว โห โมโห โมโหระทึก มโหฬาร กด E นี่ หอยอันใหญ่ฮะ เฮ้ย ปฏิกิริยาอีกแล้ว ให้เอาใส่เข้าไปนะฮะ เหมือนกันเด๊ะ เป็นกุญแจครับ อุ้ยดูดซะด้วย โอ้โห เทคโนโลยี ล้ำมาก ใช้แม่เหล็กซะด้วย เฮ้ย เคลื่อนย้ายในพริบตาเฉย ที่นี่ที่ไหนฮะ เป็นเหมือนอัฒจันทร์ เหมือนลานประลองอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยดีเลย เอ๊ะ เหมือนเราเพิ่งจะผ่าน quest แรกหรือ chapter แรกไง chapter แรก chapter ที่1อันนี้เป็นเทพแห่งหอยอะไรอย่างนี้ เทพธิดาพี่น้องแห่งหอย เป็นเรื่องราวต่างๆนะฮะของ ตำนานนี้นะฮะ ตำนานเปลือกหอยทั้งสาม กราบไหว้บูชาหอย หอยถูกโยนทะเล คนไล่ฆ่าหอยอ่ะผมแปลเอาเองฮ่าฮ่า The first crossing นะครับ rejection โอ้โหถ้างั้นตำนานก็เต็มไปหมดเลยอันนี้ chapter 1 1ฮะ2 3 4 5มี5อันว่ะ อุ้ยที่นี่ที่ไหนโอ้โหฉากอย่างเงางามเฮ้ยเรือ แต่ทำไมเรือ มีหนามวะ ไปไหนอะ ถามจริง ไปเลยเหรอ โอ้โหฉาก ไปแบบงงๆ ลงเปลี่ยนทิศอีกอ่ะ เฮ้ย หอย เทพแห่งหอย ไม่นะ เราคงไม่ต้องสู้กับอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้หรอกมั้ง วิ อะไรอ่ะ อะไรอยู่ข้างล่างข้างล่างนั่นน่ะ เลี้ยวไปดูจะว่าอะไรไหมมันเรืองแสงได้ดูดิดูดิ ปะการังโอ้วิบวับน่าดูเลย โอ้ยอยู่ดีๆก็มีโขดหิน โอ้ไกลซะด้วย ต้องเปลี่ยนใบเรือ ดันไปข้างหน้าหน่อย ขับเรือเก่งนะเนี่ย ท้องฟ้าสวยงาม โอ้ยโอ้โหดิฟเรือดิฟ เดี๋ยว ไม่ไปซะละ เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนฟืด เฮ้ยโขดหินโขดหิน เขาจะอุ้ย เรือแตก ถามจริง ทำไมเรือแตกง่ายจัง เดี๋ยวนะต้องออกซ้าย ปะการังมันสูงซะเหลือเกิน นี่ออกช่องนี้ ปลอดภัย วิเลือดผมเต็มด้วยอ่ะ อยู่ดีๆก็ได้หิวเว้ย เอาว่าช่องนี้ ถูกต้อง ไม่น่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ถึงจุดหมายปลายทาง ว้าว ฉากสวยสดงดงาม ถึงแล้ว หุบใบเรือเดี๋ยวพัง อุ้ยรูกุญแจอะไรอ่ะ มีข้อเสนออะไรให้ เอา ตังนี่ตังเรานะฮะมีอยู่500เอามาจ่าย เดี๋ยว อันแรกก็จะเป็น สเปียร์นะครับเป็นหอก ของขวัญจากพระเจ้านะฮะอันนี้เป็นคลื่นทะเลเหรอ